ตรงนี้ไง
เออ
อ่า
ต้องยืนท่านักบอลแบบนี้
ไม่มันถ่ายแล้วนะตอนเนี้ย
เอาได้เอาใหม่ทำไมเอาใหม่
ไม่ ต้องเอาใหม่ไม่ต้องเอาใหม่ถ่ายเลยถ่ายเลย
ไอ้กว้างใหม่ดีกว่า
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่มันเฮีย
สวัสดีครับลืมมือ ผมผมวง K P A X L E O
อะไรวะ
ขออีกทีครับ
อีกรอบดิ มันไม่เหมือนเดิมอ่ะ
คือว่าเราเกลียดมากเลย
K P A L E O
ต้อง K P S of A
O A
O A A O
คือว่าขอบอกก่อนนะครับ
เออคุณเป็ดครับจะหนึ่งนาทีแล้วนะครับ
ว่าว่าว่าเนี่ยไม่ได้อยู่แค่นี้นะห้าคนนี้ครับ
อ๋อมีผู้สนับสนุนครับโปรดิวเซอร์ เหมือนกันเอง
เป็นคนนั้นตีหรือน้องกันทูบไม่มี
ครับวันนี้ผมจะร้องเพลงของพี่เบิร์ดนะครับ
ครับทู
อะไรมันๆสักอย่างนะครับ
ทู
Too much
คริสต์มาสอะ พี่ครับเริ่ม
ขำกันเองให้รอดไปสองนาที
เริ่มเลย ใช่ครับเรามาฟังเพลงได้เลยครับ แล้วนี่นะ จะเป็นคนที่เคยเฉยชา ผ่านคืนผ่านมาแล้วเวลา
ไม่ถึง เอาอย่าง
แต่จะเวียนหัวหาเรื่องใส่ตัว
เคล็อก
โว้โว้
อะไรไอ้เหี้ย
จะเป็นนานจะเคยรักใคร จะมาจากใจและใจตัวอยู่คนเดียวเหงาแป๊บเดียวก็หลับไป
ร้องไม่เป็นอ่ะ
โว้ มาครับ เพื่อคนที่แข็งแรงฟ้าได้แกล้งให้เธอเธอดู อยากเอาใจ
เล่นกีตาร์เลยกูยืนไม่รู้ทำอะไร
ใจกับกันจะรักแต่ไม่รู้ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเธอจะรู้ไหมที่ยาว
ไอ้เขาเปลี่ยนนะเพลงนี้ไม่เร้าใจหรอ
ที่เชื่อ ไหมเมื่อไรในใจฉันเดียว เอาให้จบกันเป็น รักเธอมากเกินไปไปรัก
เหี้ย
นอนอยู่ก็มันกันตายเอ๊ะจะไรอยากจะน่า ไหม โอเคครับวันนี้พอแค่นี้นะครับ
ไอ้เหี้ย วิธีเป็นกูไม่ได้เมานะ